สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับพบกับผม Mr. Han Lover Diary นะครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะมานั่งอัดกลางถนนเพราะว่า เมื่อกี้มีเรื่องอะไรที่ทำให้คิดได้ก็เลยพูดสักนิดนึงจังหวะบ้านผมก็ทำทางอยู่พอทำทางปุ๊บเส้นทางที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นดินลูกรังลักษณะอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมแล้วทีนี้ประมาณว่าตอนที่ผมขี่ไปเรื่อยปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมเจอก็คือ รถขนน้ำแข็ง คุณคงเข้าใจใช่ไหมครับว่ารถขนน้ำแข็งหน้าตาเป็นไงมันก็เป็นรถสิบล้อคันนึงอ่ะแหละที่ ขนน้ำแข็งมาเยอะๆเพื่อส่งขายเป็นกักๆไป ทีนี้ แม่เกือบเปิดกระบะหลัง พอเปิดกระบะหลังปุ๊บผมก็เลยขำๆว่าใครก็ตามที่แม่งแดกน้ำแข็ง เสร็จนั้นเข้าไปเนี่ยมันคงได้กินฝุ่นตามถนนไปแน่แท้แน่นอนเพราะว่าตอนที่ผมขี่มาเนี่ยเหมือนกับแบบเป็นหมอกเป็นหมอกเป็นหมอกไอเป็นเหมือนแบบว่าทะเลทรายแบบฟุ้งขึ้นมาแล้วก็กบน้ำแข็งซักนั้น ก็ผมอยากจะบอกทุกคนว่าใครก็ตามที่แม่งแบบ แดกน้ำแข็งชุดนั้นไปนะครับ คุณโชคดีมากเพราะคุณได้แดกฝุ่นเข้าไปด้วยครับ บ๊ายบายครับแค่นี้แหละจุ๊บๆ